กับเมนูนี้นะคะ จากเบคมีมาอีกแล้ว โอ้โห ช็อกโกแลตฉ่ำๆมาเลย มาอีกแล้วค่ะ นี่ ตัวนี้เป็นช็อกโกแลตลาวาในตำนานที่ถูกใจเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไร้แป้งเนยนมน้ำตาลโอ๊ตอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเราจะกินกับเส้นคุนาฟ่าซึ่งอยู่ในดูไบช็อกโกแลต มันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตลาวาดูไบช็อกโกแลตลาวา <laughs> อืม อืม อันนี้อร่อยมาก เยิ้มหวาน รสเส้นนี่ก็ดีมากอะ แต่เหมือนถ้าเปิดทิ้งไว้มันจะไม่อร่อยต้องรีบกินอย่างนี้เลย อืม ตักแบบนี้นะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้นะ อุ้ยเยิ้ม หก นี่ นี่เลย และนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม <laughs> ดูไบช็อกโกแลตลาวา หรือว่าช็อกโกแลตลาวา ดูไบช็อกโกแลต ได้หมดเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ จากร้านเดิมเลยค่ะ นี่เลย เบคมีนะคะ ไปสั่งกันได้เลยค่ะ ใครอยากอร่อยแบบ ไร้พุง อร่อยแบบไม่รู้สึกผิด ได้ทานของหวานแบบไม่รู้สึกผิดนะคะ ต้องร้านนี้ได้เลยค่ะ เบคมีค่ะ